บ้านอยู่สบายคืออะไร ในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทีมวิจัยเริ่มการทำงานเพื่อหาแนวคิดและความรู้ใหม่เกี่ยวกับบ้านอยู่สบายในแบบของคนไทย พวกเขาได้ทำการสำรวจ หนึ่งร้อยสิบสอง ครอบครัว สัมภาษณ์เด็ก ผู้ปกครองจากทั่วประเทศ ทำกิจกรรมและถอดความรู้เรื่องบ้านอยู่สบายจากกลุ่มตัวอย่าง และพบว่า นอกจากเรื่องเกี่ยวกับตัวบ้าน ครอบครัวกลับเป็นส่วนสำคัญมากกว่าในความหมายของคำว่าบ้านอยู่สบาย แต่จะทำอย่างไรเพื่อจะสร้างความเข้าใจและการรับรู้ในคุณค่าของสิ่งที่พบนี้ เด็กคือส่วนสำคัญของงานวิจัยนี้ พวกเขามีความคิด จินตนาการ และพลังที่จะพาความสุขความอบอุ่นสู่ครอบครัวและชุมชนรอบตัว ทีมวิจัยคาดว่าการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำนั้นจะเป็นทางออกในการสอนเรื่องคุณค่าและทักษะในการเป็นผู้นำความสุขสู่ครอบครัว ชุมชน และสิ่งแวดล้อม พวกเขาจึงจัดค่ายนี้ขึ้นเพื่อสร้างผู้นำเยาวชนบ้านอยู่สบาย
น้ำขิงนี่สุดยอดมากเลยกินแล้วนี่ตดไวมาก
ไม่จริงค่ะผอเด็กของดิฉันไม่ทำสิ่งที่ผิดๆอย่างนั้นหรอกค่ะ
เด็กหลายคนได้พบกับศักยภาพในตัว พวกเขาต้องการเวทีเพื่อเรียนรู้และแสดงออก
เหมือนกับเราโดนด่าโดนว่า แต่ว่าเราก็ต้องมีความอดทน
ทีมวิจัยแบ่งเด็กออกเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มผู้นำและกลุ่มสื่อ เพราะเห็นว่าการสื่อสารคือพลังสำคัญต่อการบอกเล่าคุณค่าของสิ่งที่ผู้นำเยาวชนจะทำ
ใช่ครับ
ของนี่แล้วเป็นตะนอน
อัดอะไรวะ
อัดคั่ว ไก่ครับไก่
ไปไหนกันลูก
ไปทำบุญที่วัดป่าธรรมอุทยานครับ
แม่ก็รักลูกนะ
ผมก็รักคุณพ่อคุณแม่ครับ
ก่อนจบค่าย ทีมวิจัยได้ฝากการบ้านให้เด็กไว้ว่า สิ่งที่เขาจะกลับไปทำต่อจากนี้คือ
ชักชวนเพื่อนมาเข้าร่วมโครงการค่ะ ขอบเขตเยอะ
ขยายขอบเขตครับขยายเยอะๆครับ
ว่าจะทำยังไงเพื่อนเขาถึงจะเข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ
การนำผลการเรียนรู้ที่ได้ไปสู่การปฏิบัติจริง คือเป้าหมายที่ทีมวิจัยพยายามทำให้เกิดขึ้นในโครงการนี้
มากค่ะที่เพื่อนจำเราได้
ไม่มีอะไรครับคิดถึงครับ
อยากจะบอกเพื่อนๆอีกสามวันที่เราจะอยู่ด้วยกัน คิดถึงนะ ไม่เชื่อ
ทางไหนออก ทางไหน
อะไรลูกเขาบอกว่าก็อาจารย์บอกว่าไม่มีคะแนน ไม่มีคะแนนพวกผมก็ไม่ทำ
อ่ามันเป็นการปลูกความตั้งใจเล็กๆได้มากไม่ได้มากต่อมาลูกจะได้ทำแบบไหน แต่อยากให้รู้ว่าภาษาภาพภาษาวิธีคิดของเราในโจทย์ง่ายๆเนี่ยอะไร
นอกจากการติดตามการบ้านที่ให้ไว้ครั้งก่อน ผู้นำเยาวชนทุกคนจะได้เรียนรู้ทักษะที่จำเป็นสำหรับการเขียนโครงการที่ดี
เขาอยากเห็นอะไรเขาก็พาคนดูไปเห็นเหมือนที่เขาเป็น เหมือนตากล้องแสดงว่าตากล้องกับคนดูเป็นจิตวิญญาณเดียวกัน
ทำยังไง เราถึงจะช่วยโลกได้ ก่อนที่เราจะแก้ปัญหาโลกเราต้องเข้าใจเขาใช่ไหม เพราะฉะนั้นกิจกรรมตรงนี้เราจะเป็นกิจกรรมออกไปรู้จักโลก
ดอกตะแบกถูกแล้ว
ข้อที่สองนะครับ ตรงไหนล่ะ กิ่งมันเยอะแยะเลย
ลำต้น มีการแข่งขันค่ะต้นทุนภาษาอีสานเรียกว่าลมแรงค่ะ
โอเคได้รู้จักศัพท์ชื่อใหม่ๆ
คำถามอาจารย์ยุทธเนี่ยจะกระตุ้นให้เราคิดแบบเชื่อมโยงตลอดเวลา เราต้องเทียบเขาเงื่อนกับอะไรสักอย่างที่เรารู้อยู่แล้ว นักเรียนจะต้องช่วยกันเลือก ดู
ขั้นแรกของการเขียนโครงการคือการวิเคราะห์ปัญหา โครงการจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่สามารถแยกแยะปัญหาที่มีอยู่ตามความเป็นจริง
มันมันมัน ผมเป็นซอยเดียวเด้เรื่องไม่โดนดักเลย
จะมีสัตว์ร้ายแล้วก็ ทางเดินกลับบ้านนี่ก็ยาก
เขียนเลยนะ แต่ละกลุ่มขึ้นนำเสนอปัญหาด้วยตัวอย่างจำลอง
ความรุนแรงในครอบครัวนะครับ
ลูกนี้นะครับ เพราะว่าเป็นปัญหาน้ำท่วมเกิดปัญหามีสัตว์อันตรายนะครับ และมีเส้นทางในการกลับบ้านได้สะดวก
ว่าปัญหาที่เพื่อนเลือกมานะคะเป็นเป็นปัญหาที่เราสามารถแก้ไขได้จริงค่ะ
เลยแบบ มันพ้องต้องกันเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมโอเคก็ขอให้ดูว่า เเมื่อเขาได้วิเคราะห์จากอันนี้เขามีการมีบทวิเคราะห์ปัญหาด้วยเนี่ยนะมันก็เป็นการคิดเชื่อมโยงต่อไปอีกระดับหนึ่งนะคะนะนักเรียนจะเริ่มเห็นแล้วเนาะมันมีการเชื่อมโยงไปสู่สาเหตุซึ่งน่าจะเป็นอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์เหตุปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดปัญหานะคะข้อวิเคราะห์บางอย่างเนี่ยมันต้องไปหาข้อเท็จจริงมาเสริมใช่ป่ะมันอาจจะยังไม่ใช่ข้อเท็จจริงในขณะนี้ถูกไหม อ่าแต่อย่าลืมนะว่าบทที่วิเคราะห์นี้มันอาจจะไม่ถูกต้องเนื่องจากว่าเราเดาเอานะคะต้องไปหาเรื่องจริงก่อน
หลังการฝึกกับแบบจำลองก็ถึงเวลานำมาใช้จริง แต่ละกลุ่มพูดคุยถึงปัญหารวบรวมข้อมูล และแนวทางแก้ไขพร้อมแผนดำเนินการขึ้นนำเสนอ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับโครงการนะคะ ที่พวกเราจะไปทำค่ะ ก็เกี่ยวกับยุงเยอะค่ะ
สองนะคะ การรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อมองว่าปัญหาเกิดขึ้นจากทิ้งขยะไม่เป็นที่ค่ะ เวลาฝนตกก็มีน้ำท่วมขังค่ะแล้วก็
สำหรับโครงการของเรานะครับ คือกิจกรรมส่งเสริมความอบอุ่นภายในครอบครัวและชุมชนนะครับ ที่มาของปัญหาคือคนในครอบครัวไม่มีเวลาให้ซึ่งกันและกันครับ
แต่คุณต้องดึงกลับเข้ามาให้ได้นะว่าเมื่อไม่อบอุ่นแล้วมันส่งผลยังไงเหรอ บ้านมันเป็นยังไงเหรอมันไม่น่าอยู่ยังไงเหรอ อยากนำเสนออีกไหม ไม่อยากแล้ว ฮะ พอพอจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่อาจารย์พูดได้ไหมสิ่งที่งานที่ทำมา ว่ามันใช่ไม่ใช่ยังไง พอได้ไหม
ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าวิเคราะห์ปัญหาผิดก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่ โดยส่วนมากเราจะเคยชินกับการมุ่งแก้ปัญหามากกว่าการวิเคราะห์ปัญหา นี่จึงเป็นขั้นตอนที่ยากที่จะเปลี่ยนความเคยชินที่มี
แต่อาจารย์อยากท้าให้ลองไปสำรวจจริงๆก่อนว่าเขามีปัญหาจริงหรือเปล่า
ผมไม่เข้าใจอาจารย์พูดเลยผมสับสนไปหมด
อาจารย์พูด
ท้ายที่สุดก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ พวกเขาต้องการเวลาเพื่อทำความเข้าใจ
ฟังให้ดีๆจุดอ่อนของเรานะคือการฟัง อาจารย์เป็นห่วงคุณเรื่องการสำรวจข้อมูลเพราะคุณมักจะมีแนวโน้มว่าเหมาเอาว่าคุณรู้แล้วว่ามีปัญหา ใช่ไหม คุณตัดสินไปเรียบร้อยแล้วว่าไอ้แปดหลังเนี่ยมีปัญหาแน่ ใช่เปล่า เออทั้งๆที่คุณยังไม่ได้สำรวจข้อมูลเลย ถ้าเป็นในเชิง ระเบียบวิธีวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์แล้ว คุณมาพูดนี้ไม่ได้เลย ไม่มีใครยอมรับ เพราะนั้นคุณต้องไปทำตรงนี้นะ อย่าลืมนะ ต้องไปทำนะ โอเค เข้าใจขึ้นมากแล้วดีมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก่อนจะกลับบ้าน ทุกคนได้ลองเขียนโครงการแล้ว พวกเขาตื่นเต้นที่ได้รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของโครงการชิ้นสำคัญ และสิ่งท้าทายที่ต้องทำต่อไปให้ได้ก็คือการเขียนโครงการส่งทีมวิจัย เพื่อจะได้ลงมือทำจริง หลังจบค่ายสองไม่ถึงสัปดาห์ ผู้นำเยาวชนโรงเรียนหนองหญ้าแพร่ เป็นกลุ่มแรกที่เขียนโครงการส่งมาถึงทีมวิจัย จากความคิดที่เข้าใจง่ายว่าทุกคนต้องเข้าห้องน้ำ และห้องน้ำที่สะอาดก็ทำให้มีความสุข จึงเกิดเป็นโครงการสุขาดีชีวีมีสุข พวกเขาใช้ค่ายนี้ในการพัฒนาแนวคิดของโครงการ ด้วยการรวบรวมความคิดข้อเสนอของเพื่อนๆและเครือข่าย
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
ผู้นำแต่ละโรงเรียนก็มาร่วมค่ายนี้ การทำงานที่มีเพื่อนร่วมทางมากมายแบบนี้
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแปดสิบสี่ ค่ะ
กระตุ้นพลังของพวกเขาได้
คิดว่าจะทำโครงการจราจรลื่นไหลชีวิตลื่นลมชุมชนน่าอยู่
ท่าพาวิทยายนได้ชื่อโครงการว่าจัดบ้านถูกสุขาอนามัยทุกคนปลอดภัยค่ะ
ถ้ากลับไปจากโครงการนี้จะไปปรับปรุงห้องน้ำไหม ไป แล้วคิดว่าค่ายนี้สนุกไหม สนุก แค่ไหน มาก มากแค่ไหน มากมากเลย มากมาก
ทีมวิจัยบอกว่าการลงมาหาเด็กๆครั้งนี้ก็เหมือนกับการมาหาครอบครัว พวกเขาเป็นห่วงอยากรู้ว่าเด็กแต่ละโรงเรียนพบเจออะไร จากการทำโครงการนี้ และเขาพอจะช่วยอะไรได้บ้าง
ความรู้สึกและความสุขในมุมอื่นๆอีกไหม
เด็กมีหัวใจ ความคิด และจินตนาการมากมายที่จะริเริ่มแก้ไขปัญหาต่างๆ โครงการบ้านอยู่สบายกำลังเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับศักยภาพในตัวของเขา ต่อจากนี้งานที่พวกเขาเจอจะท้าทายยิ่งขึ้น ขยายผลมากขึ้น เวทีของพวกเขากำลังเปิดกว้างสู่สังคม
บ้านฉัน จะว่าอะไรที่อยากจะเห็นที่อยากจะฝัน หันหน้าคุยกัน ยิ้มบ้างฟังกันบ้างอาจจะดี ยิ้มยิ้มยิ้มให้ฉันสักหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้มให้ฉันสักหน่อย ขาดอะไรก็ขอให้ยิ้มสักนิดหนึ่ง รอยยิ้มของเธอ อยากจะเจอมันอีกสักครั้ง อยากจะเจอมันอีกสักครั้ง หน้าคุยกัน ยิ้มบ้างฟังกันบ้างอาจจะดี ยิ้มยิ้มยิ้มให้ฉันสักหน่อย วันละนิดวันละหน่อยสักนิดหนึ่ง ผิดพลาดอะไรก็ขอให้ยิ้มสักนิดหนึ่ง